สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาติดตามจุฬา3เมตรครับ ตัวเก๋าครับ <laughs> แต่ดูสภาพมาเบิ่งเด้อ ไม่รู้จะดามตรงไหนอีก หัวก็หักไปแล้วครับ50เซนติเมตร มันขึ้นลมมันแห้งบอกเฮ้ย ลมแห้ง หักหมดแล้วครับนี่ มีแต่รอยต่อรอยเชื่อม รอยซ่อม อันนี้ก็เป็นเหล็กแล้วนี่
เมื่อคืนเจอพายุ
สนูตั้ง 2 ตัว
ผมมันเจอลม
ไม่ใช่ลมมันเป็นพายุสนู2ตัว คือพยายามซ่อมเต็มที่แล้วนะครับ เพื่อจะได้ เล่น นี่คือสภาพครับ จักสีซ่อมยังไงอีกดอก คุณนะสักคำนวณสูตร3 เมตรอีหลีของเขา ส่วนหัวนั้นหายไป50เซนครับคือหัก
ลื่นมาพี่
ส่วนหัวก็หักลำตัวก็หักเมื่อคืน นี่เนาะมันหักเมื่อคืนนี่ หักอีหลี
ลื่นมาพี่60 65 3 เมตร65
หางไปอีก 3 เมตร 65
ทั้งเบิด
ตั้งขึ้นนี่ท่วมหัวเลยนะครับรีบเลยแหละมาฟังสูตรการทำจุฬาครับ <laughs> เทคนิคของ
เรามันว่าเฮาเราใหม่ซ้ำนี้
ช่างครับ เอาเรา
สมมุติว่าส่วนดังส่วนตัวนี่
เอาแบ่งเป็น3ส่วนก่อน
เฮาแบ่งเป็น3ส่วนแล้วนี่ เฮาแบ่งมาเป็น3ส่วนแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้มา3ส่วนเลยได บัดนี้เฮามาวัดตัวก้มใหม่ก้มปีกนี่
ความกว้างของไม้โอเค
ก้มปีกปั๊บ สมมุติมันได้ซ้ำนี้
วัดเส้นรอบวง
สมมุติว่า mark เฮา mark อยู่นี่ mark อยู่นี่1 เมตร เฮาก็เลื่อนถอยลงมาก้มหนึ่ง ก้มหนึ่งก็สิอยู่ประมาณนี้
ตามส่วนของไม้ ประมาณนี้
คือขยับลงให้ช่วงนี้มันกว้างกว่าหมู่นะ
โอเคพอเข้าใจนะครับ
แค่นั้นเอง
คือการทำจุฬาคือเส้นตรงของจุฬานี่ไม้ตรงๆเนี่ย
ให้ช่วงกลางเนี่ยมันกว้างกว่าหมู่
มาหาร3ให้เท่าๆกัน
หาร3
แล้วก็ มาวัดเส้นรอบวงของไม้ที่จะนำมาทำครับคือ ความกว้างตัวนี้แหละ
ตัวนี้มันเหลือเท่าใดก็สร้างมัน
แล้วก็เราก็ขยับจากจุดที่
เหลือ 93 94 เหลือแต่มัน
หาร3แล้วครับขยับลงมาเท่ากับ ความกว้างของ ไม้ชิ้นนี้ครับนี่ เขาเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางนี่แหละเอาเชือกวัดก็ได้ครับนี่ เชือกวัด ได้เท่าไหร่ก็
กาวก็ได้นี่ง่ายๆนี่2 นิ้วนี่
นี่ ประมาณ2 นิ้ว
2 นิ้วข้างเทิงคือกัน
จากจุดที่หารมานะครับ
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงคือกัน
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจบางท่านก็พอจะเข้าใจนะครับ นี่คือที่ไปที่มาของสูตรจุฬา3เมตรครับ บ่ต้องซ้อมละมั้งเฮ็ดไหม
วัดสูตรมันมีสูตรเต็มอยู่ดอกสูตรเต็มของเขามันแต่ว่ามันหัง
สูตร แล้วแต่ช่างนะครับ
มันแล้วแต่สร้าง
สูตรหลายอย่าง จุฬานี่เสน่ห์ของจุฬาก็คือไม่ต้องมีหางครับ
ลางคน
มีแต่ปีกหางนิดๆหน่อยๆแม่นบ่
เขาก็เอา ลางคนเขาก็เอา เขาก็วัด3ส่วนเขาก็เอาเต็ม3เลยนะเขาสิบ่ขยับขึ้นขยับลง แต่ว่า อยู่ที่ว่าสิเอาความนิ่ง หรือว่าเสียมันแซวให้มันเหรียญล่มมึงสินะถ้าเหรียญล่มเนี่ยสนุมันสิดังดี มันสิเหรียญสนุดีแม่นล่มค่อยๆมันก็ดังนะสนุ บางคนเขาก็ลอยเป๊ะยังสิ เขาสิบ่ขยับ ตัว
ร้อยเส้นเมตรหนึ่ง
คือว่า3ก็คือแบ่ง3 100 100 100 100นะ
แบ่ง 3หาร300
ข้างบน100นี่100อันตัวนี้100
3 เมตรก็100 100 100
ตัวปีกก็ก้างอยู่แล้วก้างอยู่แล้วก็ข้างละเมตร50ก็มาตรฐาน
แล้วแต่ช่างนะครับ แล้วแต่คนสิมัก
ขาแล้วแต่เอาสั้นกว่านี้ก็ได้
มวนเซินล่มเล่นสนุ
ถ้าอยากใส่สนูน้อย ให้มันได้ใส่สนูตัวน้อยก็คือเฮ็ดขา ให้มันสั้นลง บ่สั้นก็เฮ็ดขามันแคบ
อันนี้ถือว่าสนุใหญ่ได้นี่
ใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่อยู่แล้ว
<laughs> ใหญ่โคตรใหญ่
ใหญ่สองตัวอีกต่างหากมันก็หนึ่งแหละเงาเงา
เดี๋ยวบางคนสงสัยคือจังต้องใส่สนุสองหัวเพราะหัวมันหักไปครับ <laughs> ต้องทวงไหม
หักไป
นี่ครับ หัวจะอยู่ช่วงนี้นี่แหละ เกือบ50 เซน
80 เซน
80เซน
หัวหักไป80เซน
หายไป80ก็เลยต้อง ใส่สนุเป็นการชดเชยครับทวงหัว
ชดเชยน้ำหนักหัว สนุกเพิ่ม
เห็นสภาพแล้วก็คง
ซ่อมยาก
ยากนะครับที่จะต้องเอาขึ้นอีกต้องซ่อมบำรุงอีกเยอะ ซ่อมหลาย <laughs> หัวก็หายไป50-80เซนแล้ว แอลอีกแอลก็หักนี่บ่แม่นว่าบ่หักซื่อๆได้หักเขาล้อ
หักกว่าตัวดำ
หักอันด้ามพร้อม <laughs>
สอง ขาด
แต่เย็นนี้ว่าจะเอาขึ้นอีกได้เพิ่นว่าเปิด จะสีซ่อมจังไดอีก
ได้แต่ว่าโดนแน่
ขณะที่ซ่อมจุฬา3 เมตรอยู่ครับโอ้ยเพิ่นพยายามเอาขึ้น แม่ลูก เรียนแอลอยู่พุ่น นี่คือ16 กุมภาพันธ์ 63นะครับ คือช่วงกุมภาแล้วก็ยังมีเขาเรียกลมเปลี่ยนทิศทางไปแล้วครับเปลี่ยนจาก ตะวันออก เฉียงเหนือ เป็น แต่ก่อนมันเป็นลมหนาวเนาะพัดไป ทางทิศตะวันออก นะครับ ตอนนี้มันเป็น ฤดูแล้งแล้วนะครับร้อนแล้ว ตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้แต่ก่อนเนาะเห็นบ่ โอเคครับต้องรอการซ่อมบำรุงหรือว่าทำใหม่นะครับเดี๋ยวไปหาไม้ทำใหม่ วางแผนอีกแผนที่2หาซื้อไม้ก่อน ดูไม้ไผ่ลำสวยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ